หาบเซสัตทุกคน หามสะดอก หามเซสัตนะ
มีหลายไปนะ หมดหลายเดี๋ยวมันก็
มามันก็ขอเปิดก่อนแล้วบัด อ่ะกราบทักทายสบายดีและสวัสดี FC มือทุกคนนะ ก็มื้อนี้ก็ยังโคค่ำโคกำคือเก่าทุกคน ยังบ่ทันได้อ้อได้ทุกคนเลย ก็ได้ 4-5 มื้อนึงก็คือได้แหละ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆทุกคนว่ามื้อนี้นะเฮาโทรสั่ง ศีลหมูป่ามาฮะ ศีลหมูป่ามา2พูดนะทีมงานเฮาได้ทุกคน ทีมงานเฮาได้เมื่ออัน ตอน nayphranpha คาเวนี่แหละทุกคนเลยปรับ nayphranpha คาเวบ่ได้ไปนำโหมงานนำเขา ทีมงานที่ nayphranpha ไปโหมงานนำเขานั่นแหละทุกคน ทีมงานเก่าเท่านี้แหละ เขาได้ตัวบักใหญ่นึงนะ หมูประมาณ3 ศอก3 ศอกคืบทุกคนตัวเถิกนะ โอ้ก็โตหนาปืดเสหมูนั่นนะใหญ่ก็ใหญ่ตุยก็ตุยทุกคนเอ้ยมันได้กินอาหารสมบูรณ์ได้ กินมันเขานะ กะถือแหวทุกคน คือเขาเจ้าไปโฮก็มีแม้นว่าเป็นหมูได้หมูโฮนะคือหมูแหวเขาเจ้า เขาไปโฮแต่ว่าพอดีไปยามแหวเห็นถือแหวก็เลย ได้ทุกคนเอ้ยมันถือแหวแล้วมันแก้คันแหวไป แก้คันแหวไปไกลเติบทุกคนเลย จังสิได้ก็ นำไปเถอะมันไปห้องอยู่แคมเงาไม้อยู่แคมหัวโพนทุกคนเขาก็เลยเอามาเลยได้เลยนะจัดการเลย หาบเซสัตทุกคน หามสะดอก หามเซสัตนะ ไม้ข้านซ้ำแข็งนี่ก็จนเซสัตคนก็จักหนักไม้ข้านจักหนักหมูหมูก็โย ว่าเรื่องน้ำหนักก็ตกอยู่ประมาณ มีฮอดร้อยก็จิกน้อยพอแล้วทุกคนเลย อ่ะทุกคนเฮาก็ยังท่าอันเขาเอามาเฮอนะ ผู้เจ้าของได้นะเจ้าของเหียวนะเราสิเอามาส่งเฮอตอนเช้านี่ถ้าเบิ่งน้ำกันว่าพูด50มันนะมันสิหลายซับเลยทุกคนพูดละ50,000ทุกคนเลยถ้าตีเป็นเงินบาทไทยก็ ประมาณมีฮอดร้อยทุกคนนะ7 80 90 บาทประมาณนี้นะ ก็รอเบิ่งน้ำกันนะว่ามันสิหลายซับเลยนะปีแล้วนี่สิโอ้หลายเด้ปีแล้วนี่ แต่ปีแล้วนี่มันมีฮอดพูด50ปีแล้วเนี่ยพูดละ20,000 25,000ทุกคน แต่ปีนี้นะพี่เหลือมันก็แพงทุกคนนะเขาก็ยับราคาได้ ก็รอเบิ่งนำกันนะว่ามันสิหลายซำเลยนะพูด50นะเฮาก็ยังมีท่านได้เคยซื้อจากเทื่อปีนี้ก็ นี่ก็ เอากบขึ้นมาขังใส่คู่ไว้ก่อนทุกคน นี่กบเฮาก็ซื้อ20,000นะ จักมันจักโตกบนี่ก็20,000เดี๋ยวนับเบิ่งก่อน มีจักโต เจ้าการมาเฮือคืนนี้นะสั่งเอาทุกคน อันนี้ก็ซื้อมาแต่ตลาด ซื้อมาแต่ตลาดนะเพราะว่าอันกินนี้ แม่จุกรรมกับคลั่มนะกินได้แต่พอกบอันนี้นะ กบปลาก็เป็นปลาที่แบบปลาขาวบ่ปลาคอแบบนี้นะกินได้ทุกคนปลาอื่นเรากินบ่ได้ หนึ่งตัว สองก็มันมีตัวน้อยตัวใหญ่ทุกคนนะ สาม สี่ ห้า หก โอ้หกโตทุกคนเลยอันนี้เสือน้อยๆนะอันนี้บ่ได้นับอันนี้นะหกโต20,000ทุกคน หกโต20,000แพงคู่มือนี่ทุกคนนะแต่เก้าเสือซ้ำนี้นะ ถุง10,000แต่เก้านะ เดี๋ยวนี้20,000แล้ว แพงขนาดนะ ตัวนี้ตายแล้วตัวนี้เขียนหน้านี้อ่ะทุกคนศีลหมูเฮากะมาฮอดแล้วทุกคนนะคือ ตอนมากะ Nayphranpha เองก็ไม่ได้อยู่นะเฮาไปหาซื้ออันกินมาเฮออันแม่อยู่กำนะเฮาไปซื้อกบมา ได้กบถุงหนึ่งถุง20,000ทุกคน กะพอดีกลับมาก็พอดีลุงเอามานะเขาฟ้ามานำลุงทุกคนเลยนะ80,000ทุกคนแต่ก็ว่าแสนหนึ่งก็เลยอันเด่นลดลง80,000เพราะว่าลุทรายเล่ามีหูจักว่าจงไว้เฮอในพานก็เลย เราก็เลยลดราคาลงลูกชายเราเอาไปปิ้งสองต้นนะ80,000ทุกคนบ่ฮอด ร้อยหนึ่งวะ ร้อยหนึ่งต่อเท่าเลิกก็เดี๋ยวนี้ก็60เนาะ ร้อยปลาย ประมาณร้อยปลายทุกคนเลย100 กว่าบาท บ่ฮอดโลได้ทุกคน อันแสนหนึ่งนะโลหนึ่งแล้วว่านะแต่ว่าลูกชายเราเอาไปกินนะ ไปกินแล้วสองต้นนะก็เลยมียังมีฮอดโล เอาว่าสิซอยเฮ็ดกินอยู่เตียงนี่นะทุกคนกินอยู่หกโมงนี่นะมันเย็นดี
เว้น หลายตัวน้ำแล้วเปิด ไอ้ตัวลบโลโลไป
<laughs> เห็นอยู่
ว่านี่แหละ
ซีนหมูป่านี่ทุกคนเอ้ยนี่ ทีมงานเฮาได้นี่ ปรับในผ่านผ้าเวนะ ข้าเอาเม่ไปคลอดลูกเลยบ่ได้ไปน้ำเขาเขาได้ นี่หนังนะทุกคนเอ้ยหนาปึ๊ดเสียหนังนะ ลึกเท่าใด หมูนี่ก็ใหญ่ขนาดทุกคน ก็ให้เบิ่งเขาเจ้าหามนะเขาเจ้าส่งอันนั้นมาเฮอกะส่งคลิปมาเฮอเบิ่งกะ ทีมงานเฮาส่งคลิปมาเฮอเบิ่งก็โยส่งเป็นวิดีโอมาก็หามเซซัดทุกคนนะ ไม้หามก็บักใหญ่เนอะทุกคน หมูก็ถือว่าใหญ่เติมนะสามซอกคืบ
มีทั้งสองข้านพุ่นนะ
สมกับหนังนั่นแหละทุกคนเอ้ยนี่หนังบักหนาๆนะทุกคนเอ้ย
หมูระดับ
หมูตัวทึก มันจังว่าซีนฮะ
หมู ระดับนี้มัน ห้ามสองข้านพุ่น จะน่าหักเลยเต็ก
อันนี้สัตว์ที่ศพกระจรอันนี้
น่าหักเลยเต็ก ไปไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ดันนี่ปีนั้นกัน ไปมันก็พอ
โอ้ใช่เลย
ได้คืม ใหญ่อีหลีเห็นแต่นั้นเสียงตาแล้วก็ลาดอยู่
เห็นตัวเขายิงนั่นแหละ ใหญ่แท้เด้ปีแล้วนี้เขายิงแต่มีท่านได้โสดปีนี้น่าจะโสดแล้วอยู่เป็นได้เดี๋ยวมันถือมาหาทีนึง
เห็นเสียงไฟเขาแล้วก็มแมปแล้วก็สมอยอยู่ในเครดิต
เขายิงอยู่ด้านอีเคิร์ฟมันปีแล้วนี่ มาไล่ไปจนฮอดเตอร์ทำกกว้าง
รู้มาลอยแล้วก็เขาป้าไหลเขาก็สมอยครับนี่ ไปลัดหาเชื่อก็มีเห็น
มาเด้อเฮิรนนี่ถ้ามันลงในนั้นน่ะมันลงในนั้นมีแต่ย้านได้ แอบมานี่ก็จักเทะเลโตแล้วค่อยได้นะ เห็นโอมปีนี้ โอ้ยคำมีได้อีพิมพ์ก็มีได้ซ้ำเห็นนี่นะ ตกลงมาแล้วไป โลโลเล่เล่เล่บาดมีเห็นไปเรื่อยๆมาดมปึ้งบึ้งเข้ามาแล้วดมขึ้นไปดมขึ้นมา ข่าวหนึ่งเง่งแล้ว ยังทันได้ขึ้นไม้แล้วอยู่ที่ดินมันยังฟาง ลองซีมึงหนังก็ทุกคนนะ ซีมึงหนังมันก็ ก็
หนักพ่อย
พอยบ่ ต่างกันนี่กับหนังหมู่บ้าน หนังหมูป่ารสชาติอ้อสีส้มๆหน่อยหนึ่งเด้อทุกคนนะ สีมันคือเดียว เดี๋ยวอ้อส้มๆถ้าเป็นหมู่บ้านนี่มีส้ม
กินต้นบ่เนาะ
ฮะ
มันดูกินต้นบ่เนาะ
มันห้ามเฉลยและอัน ชมเห็นนะชมมาตรการเห็นห้ามถ้าเราไปมื้อหน้าก็ผู้ดีต้องจะน่าเอา เป็นลาบซอยห้าง <laughs> อ่ะทุกคนเมื่อกี้นี่ก็ทีมงานเฮาอัน โทรมานะโทรมานำ เอาบักนุ้ยบักโลเยอะเฮอพาไปไล่หมูทุกคนไอ้หมูเฮาดอนหมูเฮาเล่า ทีมงานเฮาโทรมาเมื่อกี้นี้นะ ส่วนอันทีมงานผู้หนึ่งที่เคยเอามาไปไล่ก็ ว่าโทรมีติดทุกคน ส่วน nayphranpha เองยังทันได้กินข้าวง่ายนะ เฮาก็ยังเฮ็ดกินอยู่นะ ผู้แรกกินข้าวยาวแล้วยังไปหาโอนเบิ่งคนว่าสิมีคนบ่นะเพราะว่ามื้อนี้นี่มีเวโลมเด้เวบ้านเวเมืองได้เข้าไปเวบ้าน หาซ่อมทางที่มันเป็นขี้ตมนะ ของเธอก็อาจสิบ่ได้คนบ่แนวเลยแหละเดี๋ยวกินข้าวยายังไปหาถามเบิ่งเขานะ ส่วนมาก็คือสิบ่ได้ทุกคนเพราะว่ามึงนุ่มโลกับลุงเอาไปคืนนี้ตั้งแต่คืนนี้นะ ย่านลุงยังบ่ทันได้พามา ตัวที่มันก็ขันส้มแล้วได้นี่จ้ะเสื้อเกิดเป็นโน่เรียบร้อยแล้ววันนี้นะ
มันจะจางนะ
นี่
มันจะหวาน
ทุกคน จางเลย ตื่มเกลืออีกหน่อยหนึง เสื้อน้อยเชฟน้อยเสื้อลายเชฟลายคือเขาว่า
อะไรเข้มเก๋อ เข้มใช่ไหมจางใช่ไหม
เสื้อมือรถ ไปนำสางเขามากินข้าวก่อนทุกคนคือเฮาเฮ็ดคือจะแล้วเลย เขา สางเฮิรนเขามาเฮ็ดเฮิรนเฮ็ดหานนี่ แล้วเลยบ่
เดี๋ยวนะ
ฮะ จักจึงวันนะ พอดีแล้วบ่ซะ จะบ่ได้เลย ไปกินข้าวแล้วล่ะ อ๋อ ทำให้ตายอันนี้กะ
มีได้นี่มีได้แล้ว
อาชีพหลักนะทำให้ตายทุกคนเอ้ย ต้องถือเก่งถือเก่งถือเพื่อเขาเอิ้นถือเก่ง อาชีพหลักนะทำให้ตายของช้างก็ต้อง มีเก่งเป็นอาวุธทุกคนนะ
เออบ่มีเก่งก็บ่ได้ได้
<laughs>
เก่งมีสวน
แล้วแหละพี่กะ
เยอะแม่ก็เล่า
กำลังตากทุกคนนี่ พอดีแล้วทุกคนได้เวลาแล้ว กินข้าวนี้กินข้าวยานี่พวกเราก็สิไปโฮหมูทุกคนเลยทีมงานเขาโทรมานำแล้ว มามามาทุกคนกินข้าวน้ำกันบัดนี้
มึงแม่ มึงละกินน้ำข่าวกับบักลา
ทำไมวะ
ก้อยซีดหมูป่าทุกคนเลยเหิงๆได้กินเท่านึง
กินบ่
เอาลักลมนะมาแม่
เฮ้ยอะไรไม่ใช่อีนุช้า
กองอ่ะ
มามึงก่อน ขอเปิดก่อนแล้วบัดนี้
เออไปกินหุ้นกิน
ผัก
ลักลมไหมวะ
มากินไหม มึงกินมาถุงไหนอีกหรือเปล่า
ไม่ได้อึดกินแล้ว
กินบ่ดีป่ะ
ไข่มานะ
เจ้ากบเพื่อเป็นข้าวผัด
บ่เขาพัดตั้งฮะ
มามาเอามางับเข้ามา
มีว่าเจ้ากบเป็นข้าวผัดคือ
พูดเจ้ากบพูด
มามามา
กินเข้ามา
อ่ะเอาให้เมย์ตู้ให้แล้วล่ะ
โอ้ย
มาละ
กิน เดี๋ยวเฮ้ยชู
เอ้า
ไอ้มึงกิน
กินข้าวสามัคคีกินข้าวมาง่ายทุกคนกำลัง
มาลากินข้าวเว้ย
พอดีกำลังกินข้าวแซ่บแล้ว
ยกมานี่ได้ตีข้าวนะ
แต่เงินเริ่มบ่ายหน่อยหนึ่ง
นะยกมันนี่นะเฮ้ย
กินบ่บักนี้ กิน
มาเคาะใช่ไหม โอ้ย
อืม
เจ้าผมเหรอ
มาละ
แม่ทำสิมั้ง
เรื่องนี้มันขึ้นไป
กิน
มามาให้เลย
อ่ะ
เอ๊ะถุงยางฮัดถุงยางฮัดเลยจ้ะ มากินคือเมียวปุ๊บ เดี๋ยวมีเธอล่มเฮา
เจ้ามันด่าชื่อมันกึ่งไปนั่นนะย่าชื่อกึ่งบูด
เลยอันรอจะนำกับข้าวพัดเนี่ยนะ
ได้ดูลานลายแนวนี้นะ
โอ้ยบ้านนี่ก็ติ่มติ่งอันนี้ก็บื้อบื้อมันนี้แหละไม่เห็น
ข้าวผัดเห็นมัน
ไม่ได้เข้าพัดเอาไปขายเช้ามันหมด
มันเข้าไปซื้อพญาติกัน เราไม่ได้เลย
แล้วมันจะเฮ็ดลายมั้ยเนาะ
ยังคนยังคนมาทำ
เอาไปปะก็หินอีบ่มันนี้นะ
โอ้ยก็คือครับ ของนั้นกับตรงที่ยัง เจ้าได้เลย
พิธีด้วยนะพี่มาติดพี่ที่มือพี่
กองน้อยพุ่นก็ใช่หรอ
บูหรือไม่
บ่
พูดตั้งความห้อง
ดังนั้นนี่กินบ่
เอาแม่
กินเลยกินเลย กินดังนี่ก็กินคือกันนั่นแหละ ปั้นช่ำไปลือนี่ หากดีไข่ท่วมทิพย์อันนี้ ลือกระมูนเฮาจะจ้าเลย
เธอมะนาวเลย โอ้ย นี่เป็นเพลเลยวะ
เห็นปะ บ่เลยคนนี้มาตื้อโอ๊ย
กบมาเคออยู่
ที่พบกบหรือเปล่า กินกับมือลายเนาะ
เป็นถือได้เลย
กินครบ
เป็นถือได้
มันเยอะนะพี่
แล้ว
บ่เพิ่นไปหากบเพิ่นก็มีได้ เพิ่นไปหากบเพิ่นก็มีได้
ไปคืนได้ เต็มข้องข้างเก้าคืนจัง
หั่นน่ะ
ข้องน้อยเขาเบานะ
ที่เฝ้าอยู่ในข้อง
อันนี้แหละมันมีอันกินนะ
ผลลิ้นแล้วไป โรงพยาบาลเก้านี่ได้นะ
ได้นะ แต่บ้านเก้าของหน้าบ้านเก้าได้
มันพนาวสินะ
เอามาฝนรถ
กินแล้วบ่
ลงไปโดน ไปลง
ไปแล้วเอายาไป
คนนี้เอาขนมไปเพิ่มน้ำนะมันคูใช่ไหม
แข็ง พุ่ง
เอ้าย้ำมาพี่ จับโง่มาหันคนละจับเม็ด
เคยลง ไม่ได้เอาโง่ไม่ไปเลย
เดี๋ยวอ้อมมาไปยาว
ลา
เขามานะมือสองโตแล้ว
เข้ามา
บ่มันเคยก้านแต่ก็เอาให้โดนคันกบ
มันเอาเข้ามาบอกคือมันแทงเข้าเฮิน
มันรักเขามา ยังไม่ทันได้หมด
เริ่มเหมือนสองตัวมันตายนะ
อืม มือทองแล้ว ออกไปมีหึงหน้าเพื่อน
โอ้หมดเลย
หมูม่อม
งานข้างหลังตายใช่ไหม
คุณนังโตก็มี
หลายไปแล้ว
เป็นเรื่องอีตานั้นยังอยู่บ่ตาพี่เรียกว่า
ยัง มาล่านะ
อืม
ยังนะ
โอ้ยก็นักเลยเดี๋ยวนี้นะเขาเฝ้าเลย
หา ลูกเต้าเขามาหมดแล้ว
เขาลูกนอนเลยเดี๋ยวนี้มันกำลังมารีบมาแล้วเขา
อืม
ในท้องเขา มันกำลังมารีบ
มันเท่าแล้วบ่
อ๋อเท่าแล้ว
ทะลุจิตเป็ด
โอ้รับพุ้นแล้ว
ไปสิไปสิป่าแล้ว
อืม ได้ยินลุงว่าบ่ได้จ้ะ ไปเขาเยิ่งเขาเบิ่งแล้วมีมือเขาตาเบิ่งเฮา
แห้งก็แม่เอาขึ้นมามื้อนี้บ่
เออให้เขาขึ้นมามันนี้มั้งรถมาส่งไปตะวัน
เพื่อว่า
เอาขึ้นมาดีเพื่อขึ้นมาเอายาย
โยเอาไม่ได้แล้ว
อืม ขึ้นมาดีเขาได้เนาะ
ไม่ยิ่งบ่
อืม ยิ่ง
เป็นอยู่ตะพุ รถตาลพุ ไปน้ำโพพุ
ทุกคนเฮาก็กินข้าวยาเลย กับวันนี้ก็เฮาก็สิฟ้าวไปหานำพักโพกหรือว่าทีมงานเฮานะ ไปเบิ่งอันหมู่ที่เขาเจ้าเห็นห้อยและ nayphranpha เพิ่นโทรมานะ คือเอามาไปแต่ว่ามา nayphranpha บ่อยู่นะสิไปหานำเอามาซุ่มที่มีมานะ มีเฮิรนหนึงที่มีมาแต่ว่าเขาโทรมาหาบ่ติดว่า
ไปเอาที่เขาในล่างนี่ ไปเอาลูก
สิไปเบิ่งว่าเขายังอยู่เฮิรนอยู่บ่นะแนวเลิกก็ไปรอไปลุ้นนำกันทุกคนเลยว่ามันสิมานบ่ลุ้นแนวเลิกอะ
เอาอยู่อย่างข้างคนนี้ว่า
สำหรับคลิปนี้ก็สิโจไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคน
เขาว่า โลลึกก็ได้เตะเตะเจอกันก็ได้
ไว้พบพอเดี๋ยวใหม่คลิปหน้าคลิปฮือ คลิปนี้ก็ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายทุกคน